น้องหมูหวาน น้องออมสินน้องเพชรน้องพลอยอยู่หน้าปู่ดำนี่อ่าฟังนะฟังให้ดีนะ น้องเพชรน้องพลอยน้องออมสินน้องหมูหวานน้องครีมน้องเมย์อยู่หน้าปู่ดำแถวยาวเลย อ่าต่อมา โบกี้ ฟักอ่าพอใจฟักแฟงน้องเค้ก อ่าตรงนี้ไปหน้าปู่อนันตนาคราช จะรำพร้อมกันทีเดียวเลยนะพ่อจะรำแค่เพลงเดียวนะจะรำเพลงเดียวกระจายกระจายสามที่ อ่าโอเคลงตัวนะส่วนสี่คนนั้นเดี๋ยวอีกอีกหนึ่งเพลงน้องไออาร์มี่อาร์มี่ใบเตย เอ่อ บิวตี้แล้วก็ บินตาเดี๋ยวอีกอันหนึ่ง อ่าโอเคตกลงตามนี้อ่าในพรมด้านหน้าก่อน <coughs> ในพรมนะอ่าน้องน้องออมแอมที่ตรงกลางขึ้นมาด้านหน้าเลยหนึ่งจากขึ้นมาชิดพรมด้านหน้าด้านบนต่อมาน้องเมอรี่อยู่ในพรมลงไปด้านชิดอยู่ในพรมด้านซ้ายหนึ่ง น้องสงกรานต์อยู่ในพรม ด้านขวาหนึ่งน้องมะปางอยู่ด้านซ้ายหรือขวาก็ได้กับน้องปอยคนละฝั่งกัน ห้าคนอยู่ด้านหน้าปู่ย่านะตรงนี้ต่อมาปู่ดำน้องเพชรน้องพลอยห่างๆกันเลยนะน้องออมสิน น้องหมูหวานน้องครีมน้องเมย์ ต่อมาหน้าปู่อนันตนาคราชโบกี้ฟักแฟงพอพักแฟงพอใจน้องเค้ก เออโอเคก็จะเหลือแค่สี่คน อ่ะเอาตามนี้ อ่ะสาธุสาธุ นักการระบาดนี้คณะลูกหลานที่ดาในกินน้อย นะวันมาวิสาขบูชานะ ดูเหมือนไวนะจริงๆหลวงพ่อเพิ่งออกมาวันนี้เนี่ยไม่เจอกันสัปดาห์หนึ่ง จะน้อมรำถวายสายยานเจ้าปู่ นาคาทั้งเก้าที่พอดี โอเคโอเคจะจะเอาน้องไม่ตาล้อม ไปน้องไม่ตาไปตรงปู่อนันตนาคราชเลยเออไปไป น้องไม่ตาไปตรงปู่อนันตนาคราชเลยเออ กลุ่มตอนชาติไปปู่อนันตนาคราช นะกลุ่มเด็กน้อยอยู่หน้าปู่ดำแล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ด้านหน้าปู่ย่า แล้วลำเสร็จอาตมาจะพาลูกหลานไปหาปู่ รถตู้คันหนึ่งก็พอไปรถนะอัดอัดไปไม่ละแป๊บเดียวแป๊บเดียวโยม ไปบอกเก่าแล้วก็กลับมาเขาพรรษาจะไม่ได้ไปทำพรรษาเดี๋ยว วันสามสิบกรกฎาคมจะครบรอบสี่ปีนะครบรอบสี่ปีในการอัญเชิญปู่โทย่าศรีปทุมมาเดี๋ยวจะดูว่ากำหนดจะจัดงานยังไงดีอีกทีหนึ่งนะปีแล้วจัดงานใหญ่คนมาเกือบพันคนนะปีที่แล้วแต่ปีนี้คงไม่ถึงขนาดนั้น นะแป๊บเดียวนะปีปีหนึ่งผ่านไปเร็วมาก อ้าวเสียงตบมือให้น้องธิดานาคีน้อยทั้งหมดหน่อยจ้ะ รายชื่อใหม่รอบหนึ่ง เสียงตบมือให้น้องเพชรน้องพลอยน้องออมสินน้องเมอรี่น้องหมูหวานน้องสงกรานต์น้องครีมน้องปอย น้องมะปางน้องออมแอมน้องเค้กน้องฟักแฟงน้องพอใจแล้วก็น้องน้องโบกี้แล้วก็น้องเมย์เลยจ้า สาธุ นักการวันนี้ อ่ะ นั่งโยม อ่ะ
บ่ชัดบ่ชัด ไปหาเผ็ดอันนี้อยู่